ไม่น่ารักเอาน่ารักกว่านี้หน่อย
ต้องแบบวนๆอะไรอย่างงี้ ดุกดิก
ดี
เออ
เออ
Little Spoon ไหมมีหัวเราะเกิ๊กเอิ๊กอาร์กันเนี่ย
ฮะทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรบ้างอะ
ไหนทำอะไรได้บ้าง
เออนะทำอะไรอีกเดี๋ยว
ดุกดิกหน่อยดุกดิกหน่อย
เออ น่ารักทำไม
น่ารัก
เอา
มันที่ปากเลยที่ปากเขาเพราะมันคับหน้ามาก
อืม น่ารักเอ้ยแบวแบว
เออ
เหมือนคางคกวะ
ยังก็กัน
อุทัยเทวี
ไม่แต่เทวีฉันเพิ่งดูดีมากเลย
เออ
เสาร์อาทิตย์อะ
โอ้เหรอ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาตั้งต้องนั่งกันระปกเจ็ดโมงครึ่งดูใส่เทวี
อืม
โกมินดูไหม
โกมินกุมารไม่ได้ดูแล้วเบื่อแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ซื้อซีดีเก็บไว้
อ๋อ
โกมินกุมารมีว่าล่าสุดกว่ากันบ้าง
ฉลาดกล้าหาญร่าเริงแจ่มใสไง
เก้าร้อยแล้วนะ อืมแล้วไงอีก
ไม่ไงอีก
เออไหนลองเอาผมดีกว่า อย่างนี้เออ
นี่อย่างนี้เหรอ
โอ
เออดุกดิกอย่างนี้เอ้ อ
เหมือนพุดเดิ้ลเหมือนกันนะ
ไม่ได้นะ
อืม
ไป Little Spoon อะ
เฮ้ย
ไปไป
Little Spoon ยังน่ารักเลยคุณ Little Spoon ยังน่ารักเลยไปไหนนะ
Little Spoon กัน
น่ารักใส่ใส่ใส่
อุ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะเนี่ยบาปกรรมเลยกตัญญูมุตาเนี่ย
เดิน เธอไม่ได้ถ่ายดุกดิกมาตลอดเธอรู้ป่ะ
ฮะ
เธอไลฟ์
เธอไลฟ์อยู่
ไลฟ์ก็ฉันโอเคไลฟ์อะ เม้นดีๆด้วยนะคะ
เออ
ให้เกียรติหน้าม้าแม่
อย่าว่าแฟนคลับอย่าว่าแฟนคลับกัน
ฉันเห็นหมดแล้วแฟนคลับอยู่ข้างล่างกันรู้จักทุกคน
อ่า
แต่แฟนคลับไม่รู้จักฉันหรอก
อืม อืม
อ้าวอัธพันธ์ไลฟ์อยู่เนี่ย คนเลว
น่ารักออก
แม่
คะ
ทักทายนะ
ไฮ
สวัสดี
สวัสดี
อ่ะสมมติแม่ไลน์เองแม่จะพูดอะไรกับคุยอะไรมั่ง ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
เร็วแม่ไลน์เอง
เดี๋ยวอ่านให้นะ
เร็วแม่
การนอนกลางวันเหรออันยองอันยองจ้า
เอออันยองจ้าอันยองก็มา
ทำอะไรอ่ะอะไรคุณกวาง
อืม
ไหนขอดูหน่อย
อืม อืม
คุณกวางคุณไปไหนวันนี้คุณหายไปไหนมาจ๊ะ
อืมไม่ขึ้นหรอเขาบอก
มีคนจีนด้วย
ฟอร์มฮ่องกงเหรอไฮ มีปะ
พี่กันเปียนไป ชอบเสียงของเราพี่กันนะครับ
ใส่วิกน่ารักจังขอบคุณค่ะ
อ้าวเห็นกูได้ไง
ใส่วิกน่ารักจังขอบคุณค่ะ
ใส่วิกน่ารักขอบคุณค่ะ
วิธีเน็ตไอดอลเร็ว
เดี๋ยว
อ่านอ่าน
อ่ะอันยองไงทำน่ารักน่ารักนะ
พี่กันอยู่ไหนกันอยู่
อันนั้นน่ารักหน่อยแม่
พูดภาษาเธอต้องพูดภาษากับแฟนกันแฟนน้อง
อ่ะ
ต้องได้ทุกภาษา
กันหน่อยสิเออ
อ่ะ
นะจริงอ่ะ
ทุกภาษา
เดี๋ยวให้บอกพูดตามบอสแม่พูดตามบอส
เอาภาษาอะไรก่อนบอกมา อย่าเพิ่งอ่านเธอเป็นดาราอยู่ตอนนี้
เธอต้องมองนี่
เออเธอไม่มีสิทธิ์จะมองนะฉันจะบอกคำถามเอง
แมวเล่
ตื่นเต้นจังดอก
ตื่นเต้นจัง เหมือนกำลังสกรีนหน้ากล้อง
เออต่อ แม่ เดี๋ยวถ้าแม่แนะนำเสร็จเราจะไปกินละ อย่างนี้มีคนทักทายมาเลย อ๋อ บ๊ายบายครับ
เค เอฟซีนะอย่าเพิ่งไม่คุยได้คุยต่อได้คุยต่อได้
อ่ะคุยต่อ
ไม่เคยนะ
แต่ว่าต้อง เค เอฟ ซี นะ
เค เอฟ ซี โอเค
เค เอฟ ซี Terminal นะ
เทอร์มินอลไป เค เอฟ ซี แล้วมันมันไกลไป ต้องนี่ไงเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็น
สู้
เซ็นทรัลเวิลด์เขาจะไปซื้อแก้ว
ไกลไป
Starbucks ด้วยไง
เออ
อ๋อ
เพราะที่นั่นมีแก้วของ
ไปซื้อ
Starbucks เยอะมากได้ได้อยู่แล้ว
ชุดให้กันด้วย
อ่ะ สำหรับใครที่สงสัยเรื่องปะปี
ไปละ
ครับ
ปิ๊กโลมนะครับ
อืม ถามมาได้ครับแม่โอเล่รู้
ถามมาได้พี่โอเล่ก็จะตอบทุกอย่าง
ใครสงสัยเรื่องปีกโลงถามแม่โอเล่ได้นะครับ ไหนแม่เขาดูอยู่ในนี้เหรอ
นี่บทอยู่กับฉันนี่บทเนี่ย
เอ
ฉันรู้ทุกอย่าง
อ
กระเดือกนั่นเป็นของใคร
อ่ะ
กระเดือก
ของใคร ได้ดูปะเนี่ย
ไม่ได้ดู
อ่ะแล้วบอกดูเป็นสิบรอบแล้ว teaser
ดูแล้ว ทีเสกระเดือกคืออะไรอ่ะ
กระเดือกตอนนี้น้องกันร้องไห้แล้วโผล่เข้าไปซกน่ะ
อ๋อที่น่าสงสารที่เขาบอกซีนั้นน่าสงสารน่าสงสารนะ
น่าสงสาร
ฉันไม่เห็นจะน่าสงสารตรงไหนแล้ว กันมันก็เป็นกันอ่ะนะ
แล้วไงอีก
แล้วเราควรไปกันได้
แม่
อ้าว ปกติหน้าแม่ไม่เคยใช้รองพื้นเลยนะ
น่าใสๆนะ
ใส่ใส่ เอากล้องสั่นมาไปดูเดี๋ยวไหนลำจะเลอะได้ไงอ่ะ
มันเลอะ
รองพื้นที่ไหนล่ะ
แม่ทำให้มันหายให้หน่อย
หายเลยนั่นไง
ไหน
แล้วทำท่าไหนทำไมถึงต้องลองพื้นถึงเรือตรงนั้นได้
ก็นี่ไงเมื่อกี้ ผู้กันแต่งหน้าร่วงไปโป๊กเดียวเสื้ออยู่ไม่
อ๋อผู้กันผู้กัน
แม่ แม่ไปเอาน้ำมาเช็ดเลย
ปะปีล่ะ
ปะปีไม่อยู่จ้า
Where is Sing
ซิงอะซองเหรอจ้าซิงไม่อยู่เหมือนกันจ้า
เอาคืนปะปีให้หนักนะจ๊ะ
แม่หน้าเหมือนแม่เลยอะ
มาสิ
แม่ผมอยากเอาไปไอเช็ดอะ
ไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเช็ดต้องใช้ทิชชู่เปียก
ทิชชู่ไง ทิชชู่แล้วชุบน้ำตรงโต๊ะ มาละ
ดูชาร์กี้ก่อนแล้วกัน
ฟังไหม
ไปเลยนะนี่จะไปข้างล่างนะน้องการ
อืมไปดิ
เค เอฟ ซี
บายนะ
อืมไป
โอเคน้องการบอกบายนะคะ